こんにちは
こんにちは
はい、よろしくお願いします。ตอนนี้นะคะ อุ้มพาเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ที่
ครับ
Stormfield Guide นั่นเองก็เป็นที่ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้ง เมื่อเช้านี้นะโอ้โห
ใช่
เราไปตั้งแต่สะพานยันไปน้ำตกนี่คืออากาศดีตลอดเลย
อ่า ใช่
ตอนบ่ายพี่ก็เลยอยากจะลองแบบโอ้ออกกำลังกายสักนิดหน่อยนะ พาแชมป์มาลองพายเรือแคนูกันบ้าง
เอ้ยอันนี้น่าสนนะผมก็อยากพาย
นะที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย
อืม
เดี๋ยวถามชื่อสตาฟเขาก่อนดีกว่า
เออ
เนาะเพราะว่าเรามานี่ยังไม่ได้ถามเขาเลยให้โอนาไมวะนาเดสกา
ครับ
山さんです。
ย ามะซังคุณยามะซังนั่นเองนะคะよろしくお願いします
お願いします。
คุณยามะซังนะคะ ก็เป็นเจ้าของที่นี่แล้วก็เป็นคนที่จะมาดูแลเราในวันนี้ด้วย
เอ้ยดีเลย
อ่าเคียวะอ่าเคนุวะอาริมัสกา
あります。
อ่าอาริมัส はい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 วันนี้มีเรือแคนูเดี๋ยวเราได้พายกันเลยนะเดี๋ยวให้
お着替えしましょう。はい。
เอ้ย
เขานำเราไปเลยดีกว่า
ดีครับ
ให้อิคิมาโชกะはい
ครับ
はいはいありがと
อ่าはいありがとう
うอืม
อ่า โอ้โหชุดนี้ถ้าไม่ฟิตจริงที่ไม่ใส่นะเนี่ย
โอ้โหมีการยืดหยุ่นน้อยมาก
ใช่
โอเค เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยนตรงนู้น แกไปเปลี่ยนห้องนี้ แล้วเดี๋ยวออกมาเจอกัน
โอเคได้ครับ
はい
はい
ふんさん、チャムさん、カムヒア。
โอเค
โอเค
แน่นไปหมดเลยนะเนี่ย
จับจับเลย
แน่นดีชอบ
แหม
นี่ดูพวกเราเปลี่ยนชุดแต่งตัวเรียบร้อยแล้วบอกแล้วว่ามาเล่นกิจกรรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ครับ
นอกจากจะมีความปลอดภัยสูงมาก
อืม
อุปกรณ์เขาก็ยังแบบเต็มมากจริงๆ ดูนี่หัวจดเท้าพวกเรานี่เต็มครบหมดเลย
ใช่
ติดกงติดกล้องเรียบร้อย
เรียบร้อย
อาคอยให้よろしくお願いします
はい、よろしくお願いします。
はい
ใช่
はい。
เอก็ต้องมีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง
โอเค โอเค let's go
โอเค
ตอนนี้นะคะก็ถึงขั้นตอนการสอนการพายเรือถึงว่าทุกคนหรือใครก็ตามที่มาเนี่ยจะเคยเรียนมาแล้วหรือว่าพายเป็นแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็จะสอนอีกอ่าเพื่อที่จะเราจะได้รู้ขั้นตอนในการพายนะคะที่ถูกต้องแล้วก็เพื่อเป็นการย้ำอีกทีหนึ่งโอเคฝึกแล้วเลี้ยวซ้ายได้แล้วเลี้ยวขวาได้แล้วเดินหน้าถอยหลังเบรกได้แล้วลงเรือ
ครับ อ่า
ไปเลย
อ่า
สรุปนะคะเพื่อนๆวิธีการนั่งด้านใน
ครับ
เราสอดตัวเข้าไปก่อนโอ้เหมือนนั่ง
อ่าโอ้
เอฟ วัน มันจะมีที่เหยียบนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเอาขาตรงอย่างนี้ฟึบมันจะไม่ balance เราก็ต้องเอาเข่าเนี่ยสอดไว้ข้างๆเพื่อที่เวลาสมมุติว่าเรือแบบเรือเอียงอย่างนี้นะก็จะได้แบบ balance อยู่
อ่า
เอาเข่าเสียบไว้ปุ๊บแล้วก็เขาจะมีที่เสียบขา ยันให้เรียบร้อย
ข้างใน
อ่ะโอเคทีนี้โอ้
พอดีไหม ไม่หลวมนะ
สบายแล้วเออเป๊ะ
โอเค
โอ้ยน้ำเย็นมาก
แล้ว
อ่า
โอ้ยเย็น
น้ำเย็นมาก โอ้ ซิด
ปึ๊บ
ซิด อ่า
อ่าอ่ะแล้วขา อือ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีละขา
อ่ะ
โอ้ยโอ้
นั่ง เราจะไปรอดไหมแชมป์
อะไรนะ พี่ก็ดูจากเริ่มต้นละกันขึ้นเรือยังไม่ไม่ได้เลย
เอาไป
อ่า ไปแล้วครับไปแล้วเราไปแล้ว สุดยอดน้ำเย็นมากวิวดีด้วย รอด้วยพี่อุ้ม
แล้ว
รอด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็มาหยุดจอดให้เพื่อนๆดูกลางแม่น้ำเลยให้เห็นถึงบรรยากาศตอนนี้นะคะ
ครับ อ่า
summer ก็คือหน้าร้อนในญี่ปุ่นเนี่ยโห สบายมากเนาะอากาศก็กำลังแบบไม่ได้ร้อนมากนี่
ใช่ อ่า
น้ำใสเย็นมากเลยเพื่อนๆโอ้โห
พี่อุ้มครับผมอยากรู้ว่าชื่อแม่น้ำเนี่ยที่เรากำลังเอ่อแคนูมาเนี่ยชื่อแม่น้ำอะไรพี่
ครับ อ่ะ อันนี้นะคะชื่อว่าแม่น้ำนากากาวะนั่นเองแต่ว่ามันไม่ได้เชี่ยวมากนะเพื่อนๆดูดิไปไปต่อกันดีกว่า
ไป
มาแชมป์ตามมา
ไป อ่า และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ผมได้มาพายแคนูนะครับแล้วก็ความพิเศษของที่นี่เนี่ยที่ผมชอบเนี่ยคือที่นี่ครับอากาศดีมากแล้วก็มีแม่น้ำนะครับที่สายใหญ่มากทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ พายไปแบบได้อย่างอิสระไปไหนก็ได้ อ่า
สบายจังเลยนี่น้ำเย็นมากดู เพื่อนๆนะคะอาจจะเห็นว่าเวลาหน้าร้อนทีไรเนี่ยอุ้มก็จะพามาทำกิจกรรมแบบนี้ไม่ว่าจะพายเรือแคนูหรือว่าจะ rafting คืออยากจะบอกเลยว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขามีกิจกรรมในการทำแบบนี้เยอะมากแล้วก็จะมีแต่ละจังหวัดแต่ละเมืองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสถานที่สวยๆเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำแบบนี้ซึ่ง อุ้มเคยทำให้เพื่อนๆดูหลายครั้งอยากจะตอกย้ำเลยว่าคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นอุ้มพายแบบนี้อุ้มพายเก่งแล้วนี่มันง่ายมันยากอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่อย่างนั้น อุ้มพายให้ดูอุ้มพาแชมป์มาซึ่งแชมป์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้พายด้วยซ้ำพามาดูว่าไอ้อันเนี้ยมันสามารถทำได้แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาสนุกมา enjoy ได้อุ้มว่ามันได้ feel คนละแบบนะ เดินถ่ายรูปบริเวณริมขอบแม่น้ำกับเราอยู่ในแม่น้ำแบบนี้นี่โอ้โหมันคนละ feel เลยจริงๆ โอ้กำลังเพลินเลยหมดเวลาแล
เอ้
ว
อหมดรอบซะละ ฟ้าฟ้าฟ้า ไหวไหมน่ะ
โอ้สบาย
นี่ ร่างกาย <laughs>
สบาย ありがとうございますありがとうございましたและนี่ก็คือโฉมหน้าของ
ありがとうございます
staff นะคะของ
ครับ
Stormfield Guide ดูแลดีมากถ้าเกิดเพื่อนๆมานี่นะโห
ใช่
request พวกเขาได้เลย
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ดี
โอเคไป
ป้า
ありがとうございます。